พลายงาม น้องบารมีแล้วก็ พี่ ซิโดสิริมงคลนะครับ ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าเช้า
เข้าทางนี้ก็ได้จีเข้าทางนี้ก็ได้
ก็วันนี้เราพา พ่อหนุ่มพลายงาม กับพ่อซีโด สิริมงคล มาสวัสดีทักทาย FC ตอนเช้านะครับ
เอา
ก็วันนี้เรามีภารกิจอะไรลุง
ก็เอามาสัมผัสกันครับผม
เอามาทดสอบ เขาเรียกว่า
เอามาเข้ากันดูครับ เมื่อวานเขาจีบกันนะ
ทำความคุ้นเคยทำความคุ้น ฮะ
เมื่อวานเขาจีบกันหน่อยก็เลยเอามาดูใจกันก่อน
อ๋อเมื่อวานมีเขาเรียกว่ามีเล็กน้อยมีช็อตเด็ดไหม
ไม่มีครับเขาดมกันเฉย
อ๋อ ก็
เอา
ความสูงนี่ซีดอสิริมงคลจะสูงกว่า เยอะไหม
คน ไม่เยอะเท่าไหร่เอา
พอๆกับพี่แก้วนะ
ก็ นั่นนะครับผมว่าเกี่ยวกับมงคลก็เท่ากันอยู่นะ
แก้วกับซีดอสิริมงคลนี่พอๆกันนะครับนี่ ก็ดูไกลๆนี่ ให้ดูไกลๆหน่อย ดูฝั่งนี้หน่อย สูงประมาณคืบหนึ่งประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับครับประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ
บารมีสูงไหมบารมี
มีแต่ฟูจิแล้วชาแนลเป็นไงฟูจิ
เอา
มีควานบารมีนะครับนี่ ไม่ต้องขี่ล็อกพายงานขี่บารมีพอแล้วฟูจิ จะเอาทุกเชือกเลยบ่ ฮะ จะเอาเชือกไหนบ้าง
เอาพายงามบารมีก็พอ สองเชือก
แล้วพ่อเสียงไม่เอาบ่
เอาหมดนะครับ
<laughs>
เต็มของใส่เอา กอบรถอันต้องหลังเนี้ยเอา
ก็ทำความคุ้นเคยกันนะครับนี่
เอา เก่ง จำ เราเป็นช้างตระกูลเดียวกันแล้วต้องรักกัน
ครับผมรักกัน
ตระกูลเดียวกันอยู่พี่น้องกัน
ห้ามกระทบกระทั่งกันแน่นอน
ใช่
อย่ามีนะของแบบนี้
แต่ถ้าออกงานด้วยกัน
ก็ จะมีบางครั้งก็คือช่วงเขาจะตกมัน
ใช่ครับ
ก็จะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ
เอา เดี๋ยวจีเดินไปก่อนพ่อเลยเนาะ จีเดินไปก่อนเลย
เดินเลยครับมา
ความน้อยเขาทดสอบเขาเดินไปก่อนเลย
มา
โอ้ย
เยี่ยมมากครับ
โอเค
ไปลาดยางเนี่ยละ ลาดยางฟังสะ
เอาปาล์มเดินก่อน
ไปให้ยังไม่ไปไกลก่อน ไปไกลก่อน
ก็ความนิ่งเป็นไงครับลุง
ก็ เริ่มที่จะดีขึ้นเยอะครับผม
เริ่มจะรู้ภาษาของเราแล้วใช่ไหม ก็ช่วงขานี่พลายไอซิโดสิริมงคลนี่จะยาวนะครับ จะยาวตัวยาวนะครับตัวยาวมากเลยนะครับ ก็เทียบกันแล้วก็ดูแบบ
ลงเลยป้า เดิน
สูงคนละไซส์ครับ
action บน ดู บน
เดี๋ยว
บนดู
โอ้ ภาพนี้ต้องปรากฏครับสวยงามครับผมสวยงาม
บน
งานเล็กกับงานใหญ่
ไปตาม
<laughs> โอเคครับผม
ไปก่อนเลย
อันนี้ไอ้หนุ่มก้านยาวเหมือนกันนะครับนี่
ตัวยาวมากเนาะ
ยาวมากเลยนะครับ
ตัวนี้โอ้โห
ไอ้หนุ่มก้านยาวนี่แบบ บึ๊บๆเลย
เหมือนรถ18 ล้อเลย
ใช่ครับ เหมือนรถ18 ล้อเลยครับบึกๆเลย
ลำตัวยาวมาก
พลายงามของเราก็รอไปอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกรถกึ่งอะไรกึ่ง18 ล้อ
12 ล้อ อันนี้12 ล้อ
อันนี้นั้น
<laughs> ถ้าพลายแก้ว10 ล้อสั้นๆ <laughs> สูงๆ
หาได้10 ล้อแบบอวบๆเลยนี่แบบไอ้เครื่องไอ้อะไรนะรถอะไรนะ360ไอ้หัว
ครับ ไม่กล้า
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อ๋อรุ่นไม่กล้า
ผมอย่างนั้นแหละ
ซีรีส์7แล้วรุ่นซีรีส์7แล้วฮิโน่ซีรีส์7เนาะ มีแต่แบบบิ๊ก
เอารอเลยเร็วรอครับรอ บนสูงครับรอ ครับรอ
ๆ
ไปกันเลยครับ
<laughs> ครับผม
ครับ ดูหน้ามันเอาชุดกว้างชุดกว้างไปหรอ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับนี่ที่ได้มาใกล้ ใกล้กันขนาดนี้นะครับเพราะปกติแล้ว ก็ยังไม่เขาเรียกว่ายัง ไม่กล้าเอาเข้าใกล้ใกล้กันขนาดนี้นะครับ เดินครับ คุยนะคุยนาทีปาม อาปามมาเจียงคุยนาที
จริงบ่
เออ
ฮะ
ฮะ เจ็บขา
เป็นไรจุดขา
มันเจอเขาว่าขามันจะเปิดเลย
โอ้
เอ๊ะปะซอยกี่ครอบซอยเนาะ ยิงกลอย นี่ห้องนี้กังล็อกกี่ดิห้างกลอย ห้างกลอยกังล็อกเองกี่ อ๋อไม่น่าเดินขากระเปกกระเปก เจ็บขานี่ครับมีอาการเจ็บขาไม่ใช่หรอกเหยียบถูกอันนี้ด้วยแหละ ลูกลัง ถูกลูกลังด้วยแหละครับ เหยียบเฉลย
อาจจะดูกันมูใจใจใจ รวมนอนเยอะ จำมือง่ายจำมือจ้อยลูก
ก็หลังจากการเดินเป็นไงครับลุง
ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะ
เข้าเพื่อนได้แล้วสบายเลย
กันได้ดีมากเลย
เข้ากันได้ดี เข้ากันได้ดี
แต่น้องช้างมัน รุ่นเดียวกันเนาะพี่กับน้องมาอยู่ด้วยกันเหมือนกับพี่กับน้องเลย
เหมือนรู้จักกันแต่ก่อน
เออใช่ กินยาด้วยกันดูสายตากินด้วยกันสบายใจเฉิบ
สบายใจมากเลยนะครับ รู้สึกว่าจะเข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ยเลยนะครับนี่ เหมือนกับเคยได้มาอยู่ด้วยกันแต่ก่อนเลยนะครับ
ใช้ช้าง แต่ก่อนเคยช้างไหมแต่ก่อนอาจจะ ไอ้ ประกับเขาคล้องไว้ให้แล้ว
มองอย่างนี้น่ะพลายงามหายเลยนะครับ หายเลยนะครับ มองอย่างนี้พลายงามหายเลย
มันมีกินยาไปทันยังไง
งามกิน ยอดมากเลยนะครับ ก็นานๆจะมาออกโชว์ความหล่อนะครับ
ลิงกันตรงนั้นนี่
ฮะ
ลิงกันตรงนั้นนี่
ก็เหรอ
ลิงกันตรงนั้นนี่ เห็นหาจอยวะ ลิงกันจริงเนาะ
โอเคนะกอบสโน่เนาะ ฟูจิ เป็นไงฟูจิ
สบายใจ
สบายใจอะไร
ใจเลย
ดีใจอะไร
ได้ขี่ช้าง
<laughs> ก็ซีดอสิริมงคลนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ ตัวสูงตัวยาวมากเลยนะครับนี่ ก็ยังไม่มีทายาทนะครับทับอยู่นะครับนี่มีโอกาสไหมจะมีทายาทไหมลุง
มีครับ
ติดเชือกหนึ่งแล้วนะ
ของ ทางน้องพลอยอ่ะ ได้ยินแต่ของเขาว ว่ามันคือ ต้องรอดู
ก็ถ้ามีลูกออกมานี่โอ้ไม่รู้จะสวยจะหล่อขนาดไหนนะครับนี่
ครับผม
เพราะว่าเนื้อตัวนี่โอ้เนื้อตัวยาวมากเลยนะครับ เนื้อตัวยาวนะครับนี่
เหลือใครไม่อาบน้ำวะ
จีนี่แหละไม่อาบน้ำ
เอ้า
ไม่
ไอ้ไม้ไม่อาบน้ำ
ต้องไปโทษใครหรอกจีแหละไม่อาบน้ำ
ผมอาบทุกวันครับ
เปิดแอร์มาต้อง แอร์เรายิงแอร์ว่าละจาก
เราไม่ตัด
เข้ากันมากเลยนะครับนี่เข้ากันดีมากเลย
มันแล้วมันจะออกเองใช่ไหม
สไตล์พลายงามกับสไตล์ซีโร่สิริมงคลเป็นไงครับดูแล้วคนสไตล์แบบไหน
ก็
ตามที่ลุงจับมานะ
จับมาครับ มงคลนี่จะยากกว่านิดนึง
ยากกว่า
ใช่ล็อกเล็กล็อกเล็กนิดนึง
จะดิ้น <laughs> จะดิ้นกว่า
ใช่อันนี้จะนิ่งกว่า
ครับอันนี้จะนิ่งกว่านะครับ
ดันใสๆ
จาก
โอ้ย
ที่เคยเป็นพานประมาณนั้นน้อยแล้วก็
ครับ
ตอนให้ลูกดันเขาต่อ
แต่ก็นิสัยของเขาคือ
อย่างนี้ไม่เป็นไรทำไมอย่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเวลาไปแห่งานอะล็อกเล็ก
อ๋อดิ้น
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยได้ออกงานบ่อย ถ้าออกบ่อยก็อาจจะนิ่งกัน โอ้
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ เดินมาโอ้ กับสีโลสิริมงคลนะครับ เดินมายังรอเลยนะครับ กายงาม ชิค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  มาแล้วครับ ก็จะมีเสียงลมบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ใจ ตากล้องด้วยนี่ ว่าอะไรมานั่งอยู่
<laughs> ก็สำหรับทริปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็
ให้
Family
รายงานด้วยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไป ช่วยอุดหนุน เสื้
ครับผม
อพลายงามแล้วก็ตะกรุดลกช้างนะครับแล้วก็แหวนหางช้างด้วยนะครับเพื่อสมทบทุนสร้าง
ครับ ลงช้าง
โรงช้างกับพลายงามด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ